ที่อยู่ต่อเรือนะครับบริษัทมาซันจำกัดนะครับตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพลเรือเอกนะครับสุรศักดิ์รุ่นเรืองลมเป็นประธานในพิธีปล่อยเรือตรวจการชายฝั่งจำนวน3ลำโดยมีนานพรจิตนะครับรุ่นเรืองรมนายกสมาคมภริยาทหารเรือประกอบพิธีเจิมและปล่อยเรือลงน้ำทางนี้ทางกองทัพเรือนะครับได้จัดหาเรือตรวจการชายฝั่งจำนวน3ลำนะครับเพื่อทดแทนเรือตรวจการชายฝั่งเดิมที่ใช้ในราชการมาเป็นเวลานานและมีกำหนดนะครับที่จะปลดระวางโดยได้ว่าจ้างบริษัทมาซันจำกัดนะครับเป็นผู้ดำเนินการต่อเรือซึ่งการดำเนินการในขั้นตอนต่างๆนะครับได้สำเร็จเรียบร้อยหลังจากนี้จะเป็นการทดสอบระบบต่างๆในทะเลก่อนที่จะส่งมอบให้กับกองทัพเรือเพื่อขึ้นระวางประจำการต่อไปนะครับ ซึ่งเรือทั้ง3ลำนี้นะครับมีภารกิจเพื่อตรวจการสกัดกั้นนะครับชายการลาดตระเวนป้องกันการแทรกซึมชายฝั่งทะเลการคุ้มครองเรือประมงและเรือพาณิชย์ป้องกันและคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติบริเวณชายฝั่งทะเลนะครับในอ่าวไทยและทะเลอันดามันตลอดจนรักษากฎหมายนะครับในทะเลตามอำนาจหน้าที่ที่กองทัพเรือได้รับการมอบหมายรวมถึงการถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์ครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอก สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ